พาพระครูเท่าครูพักรักจำและครูอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เทิน อิติปิโสภควาข้าจะไหว้ขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญครูแต่หนหลัง ท่านปู่ ใหญ่ลาโพและท่านปู่ฤาษี108และแม่ชีละม่อมสุยโพจงมาช่วยอวยพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆประสิทธิ์มหาประสิทธิ์เอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะกูจะสูบพระคาถาทั้งปวงขึ้นในคอจะยอพระคาถาทั้งปวงขึ้นในอกจะยกพระคาถาทั้งปวงไว้เหนือเกศเหนือเกล้ากูจะให้กูเป็นใหญ่กว่าคนอื่นทั้งปวง